บุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรานะครับม่วนซื่นทุกคนเด้อ ครับในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและ ท่านผู้เกียรติท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับได้ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเพื่อรอชมการแสดงฟ้อนรำในจุดแรกนะครับบริเวณกองอำนวยการนะครับ ขอ
บรรยากาศ
น้ำใจได้
หน้างานที่ว่าการ
ชุมชนและหมู่บ้าน
กองอำนวยการ
สามเสริมความร่วมมือความรักความสามัคคีระหว่างหน่วยงานภาครัฐ
ประมาณนี้ครับ วันนี้จบการแสดงไปแล้วประมาณเจ็ดแปดโมงครับ
ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนในท้องถิ่น
นี่
งบประมาณในการจัดงานในครั้งนี้ เทศบาลเมืองกระนวน ได้ใช้งบประมาณในการดำเนินการจัดงานจากเทศบาลเมืองกระนวนเป็นเงินทั้งสิ้นสี่แสนบาท ต้องขอขอบพระคุณ สภาผู้สภาเทศบาลเมืองกระนวนทุกท่านที่กรุณา อนุมัติงบประมาณให้ฝ่ายบริหารได้
เดี๋ยวจากนั้นเขาจะเฮ็ดไลฟ์สดนะครับแต่ว่าบ่รู้เน็ตมันสิเร็ว
นำเงินงบประมาณ มาดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ได้กล่าวไปแล้ว
พอบ่ แม่
ขอบคุณหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนบริษัทห้างร้าน
อ่า มาเด้อครับผู้ใดสิมาก็มาเด้อครับเด้ออ่าครับเป็นน้อง
พ่อค้า
งามงาม ตื่นคนบ่เนี่ย งามงามครับมาแต่เนี่ย อ่า